บรรยากาศนะครับสบายๆนะครับที่ภูชี้ฟ้านะครับ อากาศยามเช้านะครับ ส่งความสุขไปนะครับ
อยากได้วิดีโอมุมนี้ ยืนนั้น ยืนนั้นไปยืนนี้
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ วิดีโอคอลไง
บรรยากาศนะครับแสงแรกของวันนี้ครับ นี่เป็นทางลงนะครับ ทางค่อนข้างโหดนะครับ ขาลงนี่จะง่ายนะครับ ง่ายกว่าขาขึ้นนะครับ นี่นะครับขาขึ้น อันนี้เป็นขาลงนะครับ